ชื่อเตือนจิตตรีมงคลนะคะ ตำแหน่งนักบริหารงานทั่วไปค่ะ สังกัดคณะศิลปศาสตร์ค่ะ ดูแลเรื่องการจัดประชุม การ ดูแลเรื่องทางแม่บ้าน ส่วนใหญ่จะเป็นงานทางด้านแบบ ทั่วไปจริงๆ <laughs> แล้วก็ดูเรื่องระบบการลา ลงข้อมูล การอบรมสัมมนา ของบุคลากรในคณะอะค่ะ แล้วก็ทำสรุปตอนสิ้นปีให้กับผู้บริหาร อย่างเงี้ยค่ะ ก็มัน งานมันก็หลากหลายอะนะคะ เรื่อง จัดเลี้ยงเราก็ต้องไปช่วยดูแลตรงนั้น เพราะว่า เป็นเหมือนแม่บ้านอะ <laughs> เหมือนเหมือนเหมือนเป็น เป็นเหมือนเราอยู่บ้านก็เป็นแม่แม่บ้านเป็นเอ่อ คอยดูเรื่องอาหารการกินทุกอย่างอย่างเงี้ยค่ะ การทำงานก็คือ จริงๆแล้วว่าเราเราต้องมีหลักการในการทำงานในตัวเราอยู่แล้วนะคะว่า หนึ่งเราจะต้องมีความซื่อสัตย์มาเป็นหลัก มีความอดทนขยัน แล้วก็รู้จักพัฒนาตัวเองให้ทันกับ สมัยปัจจุบันนะคะยิ่งระบบ ไอ ที มหาลัยเราเป็น มหาลัยที่ชั้นนำในด้าน ไอ ที เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่ามหาลัยเนี่ยจะนำระบบ ต่างๆเข้ามาช่วยงาน ให้เราทำงานได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นแต่อันนั้นคือเราต้องพัฒนาตัวเองด้วยใช่ไหมคะว่าเอ่อเวลาเรา มหาลัยนำระบบอะไรเข้ามาใช้เราก็ต้องพยายามศึกษาต้องพยายามเรียนรู้แล้วก็ พัฒนาคู่ไปกับมหาลัยเพื่อที่จะมหาลัยจะเป็นคนรองรับ หาระบบมาให้เราใช้เพื่อความสะดวกสบายแต่เราก็ต้องเป็นเป็นผู้ปฏิบัติที่ดีก็คือตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด ในมจธ.ที่ประทับใจก็คือ ในมจธ.เนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของพี่ที่ได้มาทำงานที่นี่นะคะแล้วก็ ประทับใจผู้บริหาร มากคือยิ่งช่วงโควิดเนี่ย ผู้บริหาร มีความ รักและความผูกพันสำหรับ บุคลากรเหมือนคนในครอบครัวเดียวกันคือให้ความรักและความห่วงใย แม้แต่เวลา ในเรื่องการฉีดฉีดวัคซีนเนี่ยเราจะเห็นว่า มหาลัยเราเนี่ย เป็นห่วงบุคลากรรีบนำวัคซีนมาเพื่อที่จะให้เราได้รับความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ support ทุกด้านไม่ว่าจะเป็น ด้านครอบครัว หรือว่า ด้านการ ความเป็นอยู่ ในด้านการทำงานมหาลัยจะ support เราตลอดอันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหารที่ ให้ความสำคัญกับทุกคน ให้กับบุคลากรทุกคนในมหาลัยค่ะ พี่อยากจะฝากก็คือขอให้ทุกคนมีความซื่อสัตย์ทำงานของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็ให้ คนที่เราได้สัมผัสสัมพันธ์ด้วยสัมผัสด้วยเนี่ย มีความประทับใจ ทำงานด้วยความ ขยันหมั่นเพียร รู้จักพัฒนาตัวเอง ให้ทันกับสมัยใหม่เพราะการอยู่ต่อไปมันไม่ใช่อยู่ง่ายๆแบบรุ่นก่อนๆเพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวให้มีคุณค่า ให้เขาเห็นความสำคัญของเรา ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง มีความ ขยันแล้วก็ ซื่อสัตย์เป็นอันดับแรก นะคะ